สวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมภูมินะครับผมซึ่งวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมา ฟาร์มบอสไม่ใช่สิมาสอนนะครับผมวิธี craft นะครับผมตีบอสนั่นเองนะครับผม craft ของเรียกบอสนั่นแหละก็ ผมจะเริ่มในเรื่องของการ ก่อนเข้า hardmode นะครับผมก็คือไม่ใช่ hardmode นะก็ เนี่ย นะครับผมก็จะมีลูกตาก็จะมีบอสลูกตาเนาะบอสสมองบอส slime บอส ผึ้งแล้วก็บอสวอลเฟสแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยผมหามันไม่ได้จริงๆนะครับผมก็คือบอสกระดูกนะที่จริงอ่ะท่านผู้ชมอ่ะไปตีบอสกระดูกได้เลยนะครับผมแบบที่ไม่ต้องใช้ของเรียกเนาะเนื่องจากว่ามันเนี่ยนะครับผม แค่ไปตรง ตรงไหนนะตรง อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ยไม่ น่าจะอยู่แถวตรงนู้นนี่ เนี่ยท่านผู้ชมมาตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะเจอกับคนแก่นะครับผมคนหนึ่งเลยนะแล้วก็ให้ท่านผู้ชมไปพูดกับเขาตอนดึกเมื่อท่านผู้ชมพูดกับเขาตอนดึกปุ๊บเนี่ยถ้าท่านผู้ชมตอบตกลงให้เขาแล้วเนี่ยนะครับผมจะเป็นการเรียกบอสกระดูกออกมาเลยนะครับแต่ถ้าท่านผู้ชมอยากจะตีของมันรอบ2นะครับผมท่านผู้ชมก็แค่ เข้าไปที่ถ้ำของมันครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องฆ่าบอสก่อนนะครับถึงจะเข้าถ้ำมันได้เนาะแล้วก็ ไปฆ่าพวกเนี้ยไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่ามันจะ drop คือแบบ drop ยากนะครับผมตีนานมาก drop ยังไม่ drop เลย เราจะเริ่มมาก่อนที่ Eye of Cthulhu นะครับผมคือวิธีการทำนะครับก็แค่ใช้เลนส์เนี่ยใช้มา6อันนะฮะแล้วก็ ให้ท่านผู้ชมไปที่ biome Crimson เนาะ biome Crimson ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตา แบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมลงไปข้างล่างเนาะลงไปข้างล่างแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะเจอกับสิ่งที่ เขาเรียกว่าอะไรเอาไว้ craft อะ craft ของนี่ครับผมเดี๋ยวผมจะ เอาไปให้ท่านผู้ชมดูนะนี่ ใช้เลนส์6อันนี่ครับผมเราตัดไปที่ biome Crimson กันเลยดีกว่าครับผม ท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับผมอยู่นี่เลย นะฮะเดี๋ยวขอกินนี้ก่อนก็แล้วกัน นะครับผมให้เราหาถ้ำนะถ้ำมันก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เราเข้าไปเลยครับผมเข้าไปเลย เนี่ยท่านผู้ชมจะเจอกับ ไอเนี่ย ที่มันรูปร่างอย่างเงี้ยนะ มันบังเนี่ย นี่เนี่ยนะครับให้ท่านผู้ชมมาตรงนี้นะแล้วก็ทำการ craft ซะนะครับผมนี่ใช้เล่น6อันนะครับผมในการ craft เนาะ ก็มาตรงนี้ได้แหละฮะแล้วก็ craft มันมาซะนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ Bane of Cthulhu นะครับผมก็วิธีการทำก็ ท่านผู้ชมมาอยู่ตรงนี้แหละ นะฮะแล้วก็ตีมอนไปเรื่อยๆมอนที่มันอยู่แถวๆเนี้ยอยู่เนี่ยมอนแบบตัวนี้นะตัวนี้น่าจะ drop นะครับ drop ไปเนี่ย ไม่ drop อันนี้ว่าท่านผู้ชมก็ต้องใช้ส่วนผสมนี้ด้วยนะฮะนี่คือท่านผู้ชมต้องใช้อันนี้ด้วยนะครับเป็นเห็ดนะครับท่านผู้ชมต้องใช้ ไม่รู้ว่ากี่อันนะแต่ว่าอันนึงเนี่ยน่าจะ craft ได้หลายอันอยู่นี่ครับ5 อันหรือเปล่าน่าจะใช่ ทำไมไม่ drop เลยท่านผู้ชมก็ไปตีพวกแบบเนี้ยไปตีเอาแล้วกันได้มา drop แล้ว drop แล้วเห็นป่ะนี่นะครับท่านผู้ชมจะต้องใช้อันนี้นะครับ15 อันส่วนใช้อันนี้ก็ สงสัยว่าจะเยอะอยู่ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรา warp กลับบ้านกันเลยดีกว่านี่ครับผม อ่ะกินยากลับบ้าน มาดูที่ตรงนี้ เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องใช้อันเนี้ยนี่ครับผม30 อันนะกับอันนี้15 อันครับผมท่านผู้ชมจะต้องตีตัวเนี้ย15 อันแล้วก็เห็ดเนี่ยนะครับผมวิธีการ craft ให้มันเป็นผงแบบนั้นก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องใช้ขวดนะครับขวดมาวางอ่ะ เอามาวางไว้ตรงเนี้ยคือ นี่นะ อันนี้ขวดนะครับผมแล้วให้ท่านผู้ชมวางไว้แค่นั้นท่านผู้ชมส่วนขวดเนี่ยท่านผู้ชมก็ไปเอาทรายมาแล้วก็เอามาเผาแค่นั้นก็ได้แล้วแล้วก็คราฟเป็นกระจกแล้วท่านผู้ชมก็เอากระจกมาทำเป็นขวดนะครับนี่ใช้เห็ด1อันในการคราฟนะครับก็จะได้5อันนะ เดี๋ยวลองคราฟนี่ แสดงว่าท่านผู้ชมนะครับผมก็น่าจะต้องใช้ประมาณ10ก็น่าจะต้องใช้เห็ด6อันนี่ฮะใช้เห็ด6อันนั่นเองนะครับผมถึงจะทำอันนี้ได้เนาะก็ เมื่อเราทำอันนี้มาเนี่ยให้เราก็ไปแท่งบูชาอันเดิมนั่นแหละนะครับผมแล้วก็ ทำการคราฟได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเอาไปคราฟให้ดูนะ นี่เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมถึงเลยก็แล้วกันนี่ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับก็นี่เห็นไหมครับว่าใช้30อันกับ15อันฮะท่านผู้ชมก็จะได้อันนี้มานะครับผมแต่ว่าท่านผู้ชมเนี่ยครับอันนี้มาปุ๊บเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมก็ต้องมาที่เนี่ยนะครับผมเพื่อเรียกบอสนะผมคิดว่า ถ้าเรียกบอส ที่ไม่ใช่ biome Crimson เนี่ยน่าจะไม่เกิดนะครับผมก็น่าจะต้องเรียกบอสที่ biome Crimson นั่นเองนะครับผมหรือ biome Corrupt นั่นแหละฮะก็วิธีใช้ก็น่าจะเดียวกันนั่นแหละฮะถ้าเห็ดก็น่าจะเป็นเห็ดของ biome Corrupt ส่วน อันเนี้ยก็น่าจะเป็นของ biome Corrupt เหมือนกันนะครับผมมันไม่น่าจะเหมือนกันนี่ครับผม นี่ฮะก็สร้าง ที่ต่อสู้ไว้ก็ตรงนี้ได้เลยเนาะ ตรงนี้ไว้เลย นี่ครับผมนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่แน่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลยดิผมก็ลืมใช้ยานี้เนาะ อ่ะ เอาไว้ที่เดิม ที่เดิม ต่อไปนะครับผมบอสสลามนี้ครับผมก็จะต้องใช้มงกุฎนะครับผมกับเจลนะครับมงกุฎเนี่ยวิธีการทำก็คือใช้ทอง5อันนะครับแล้วก็ใช้ ruby 1อันนะครับก็จะได้นี้มาเนาะก็ถามว่าแร่ทองกับ ruby เนี่ยมันก็จะอยู่ใต้ล่างนี้นี่แหละฮะแต่ว่า แร่ที่คิดว่าหายากเดี๋ยวก็น่าจะเป็นแร่ ruby นะครับผมมันจะเป็นแร่สีแดงๆครับผมแล้วก็มันไม่น่าจะอยู่เยอะนะมันน่าจะอยู่กันน้อยๆนะครับสำหรับแร่ ruby เนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไป craft เนาะแร่ ruby เนี่ยเดี๋ยวผมนี่โหไอ้ทูรูตัวใหญ่จริงๆ เดี๋ยว อ่ะเอาวะครับนี่เป็นแบบนี้ก็ได้นี่เห็นไหมก็จะได้มานะครับผมสำหรับมงกุฎเนาะแล้วท่านผู้ชมนะครับผมก็จะต้องใช้สลามอันนี้นะครับเดี๋ยว ใช้สลาม20อัน นี่ครับผมนี่ ก็น่าจะไปที่ไบโอมนะเหมือนเดิมนี่ครับผม ไปดูกันเลยนะครับผม อยู่ข้างบน นี่ฮะให้ท่านผู้ชมมาที่แท่นนี้นะมาแท่นนี้อีกรอบนึงนะครับแล้วก็คราฟสลามได้เลยนะครับผมไอตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างถ้าจะเอามาฟาร์มเนี่ย ได้นะ ยศ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการคราฟดาบดีด้วยนี่ครับผมก็ ไว้คลิปหน้าก็แล้วกันเนี่ย กลับบ้าน ก็ไป ไหนดูสิ นี่ฮะก็ประมาณนี้นะมันก็ไม่ได้ยากอะไรอ่ะแต่ที่ยากของไอตัวนี้ก็คือหาแร่รูบี้นี่แหละฮะใช้หนึ่งอันก็พอต่อไปและ queen นะครับ queen bee เนี่ยก็จะต้องใช้ ขวดน้ำนะครับผมที่มีน้ำผึ้งนะ1อันแล้วก็บล็อกน้ำผึ้ง5อัน แล้วก็เหล็กใน1อันนะครับแล้วก็รังผึ้ง5อันนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับว่าวิธีการทำมันทำยังไงบ้างอย่างแรกท่านผู้ชมก็ต้องเอา อยู่ไหนวะเอ้ยอย่ามาบ้าคนอื่น แม่ เราไปหาขวดดีกว่าครับผมซึ่งก็ไม่รู้นะว่าขวดผมเนี่ยเก็บไว้ที่ไหนนะ เยอะแน่ งั้นวิธีง่ายๆก็แล้วกันนะขอขวดหน่อย ปรับให้เยอะๆไปเลย999อัน เอ้ยสบายสะดวกสบายที่สุดในจักรวาลเลยนะครับแล้วก็ท่านผู้ชมก็ ถ้าอยากเอาให้ชัวร์นะฮะเอา อันนี้ไปด้วยนะครับเอ้ยเอามาหมดเลยเหรอ นี่ก็พอนี่นะครับผมก็คือถังน้ำเนาะให้เอาไปนะครับ1อันก็พอนะครับผมแล้วก็ตักน้ำไปนะครับตักน้ำไปก็ ไบโอมของมันก็น่าจะมีน้ำอยู่นะครับก็ไปตักมันมาได้เนาะเดี๋ยวเราไปที่ biome jungle กันเลยดีกว่านะครับ biome jungle เนาะก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับผม เราไป biome jungle กันเลยดีกว่านะครับผม มาถึงแล้วครับท่านผู้ชมฮะก็ไปหาถ้ำได้เลยเนาะถ้ำอะไรเนี่ยเอาตรงนู้นไปเลย ปั๊บมาไอ้วับไปจนกว่าเราก็ที่จริงอ่ะเราก็ต้องขุดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอรังผึ้งอ่ะนะซึ่งรังผึ้งของผมก็นี่ ตรงนี้ผมจะเอา ตรงนี้ก็แล้วกันนี่ครับผมไป let's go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  ไปเลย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  นี่รังผึ้งนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะก็ วิธีการทำนะครับผมก็คือว่าท่านผู้ชมจะต้องเอาขวดน้ำ มายศ แมม นะครับผมเราก็มาอยู่ตรงน้ำผึ้งนี่แหละฮะก็ให้เรามาอยู่ตรงน้ำผึ้งเลยเนาะก็เป็นแบบเนี้ยแล้วเราก็กดคราฟได้เลยนะ มาอยู่ตรงน้ำผึ้งกดคราฟไปเลยนะ แล้วก็ ขวดน้ำฮะ ตักน้ำมา เอ๊ะ ตักรังผึ้งมาดีกว่า นี่เนี่ย อ่ะ แล้วก็หย่อนลงไป นี่ เราจะได้นี้มาแล้วนะครับ อ้าว ส่วนอันนี้ก็เป็นรังมันนะครับ ผมก็คือขุดตรงนี้นี่แหละ ตายซะ อ่ะ ส่วนนี่นะครับ ก็น่าจะต้องใช้ประมาณ เอาไปเยอะๆเลย ไม่แน่ใจแล้วลืมเหมือนกัน โอเคฮะ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องไปหาผึ้งนะครับผม แล้วก็เอาเหล็กในมันมา งั้นเราก็ขุดมันไปเลย ขุดมัน มันก็จะมีผึ้งโผล่ออกมาแบบนี้ แล้วก็มีโอกาสที่เราจะได้อันนี้มาเช่นกัน ไป เอ้ย ผึ้งเวน ไปนี่ ไปไหน ไปไหน เราต้องไปหาผึ้งเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะตีจนกว่ามันจะ drop อะนะ ก็ไม่เห็น drop เลย ไม่ drop เพื่อน drop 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 ช่างมันดีกว่า นี่ครับท่านผู้ชมฮะ ก็ตีผึ้งไปอ่ะ ใน biome forest เนี่ยก็น่าจะมีผึ้งหลายตัวอยู่เหมือนกัน นี่ครับ เนี่ยเห็นไหมผึ้งตายซะนะ ได้ไหมวะ ไอเต่าเวน นี่ ไม่ได้ ก็ไปตีผึ้งนั่นแหละฮะ จนกว่าท่านผู้ชมจะได้นะครับ ผมก็กลับบ้านเลยดีกว่าเฮ้กดตัวไหน เอาตัวนี้อ่ะ ไหนดูสิ นี่เนี่ย เพิ่ม นี่นะครับ ต้องใช้ bottle honey 1 honey box 1 1ซีได้ใหญ่5 แล้วก็ stinger 1นะครับผม แล้วก็รังผึ้งอีก 5 อันนะ อันนี้ก็ drop จากผึ้งนั่นแหละฮะ แต่ว่าตีไปเมื่อกี้ไม่ drop เลย ดวงสวยเนี่ย ที่จริงมัน drop ง่ายมากเลยนะครับ อ่ะ ก็ขาดแค่ stinger นี่ครับผม ก็ถ้าอันนี้เนี่ยเราไม่ต้องไป biome Crimson เนี่ย craft ในตัวได้เลยนะครับผม นี่ เห็นไหม craft ในตัวได้เลยนี่ครับผม เอามา craft ได้แล้วก็ท่านผู้ชมก็จะต้องไปเรียกผึ้งที่ biome มันนี่ครับ น่าจะใช่นะ ถ้าเราเรียกตรงนี้ไม่น่าจะออกมานี่ครับผม เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผม craft อะไรมาเนี่ยผมก็จะไปตีอยู่ตรงนั้นเลยนะครับผมไม่ไปไหนทั้งสิ้นนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวลองเอานี้ให้ดูหน่อยดิ จะเกิดเปล่า ตอนดึกหรือตอนเช้าก็เรียกได้นะ ตัวนี้ อ่ะ ไม่ได้ เห็นไหมฮะ ไม่ได้ นั่นแหละฮะ ก็ไปตีที่ biome มันเนาะ ส่วนนี้ก็วอฟเฟสเดี๋ยวค่อยไปดูดีกว่านะครับท่านผู้ชมเนื่องจากว่ามันเป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเข้าดังนั้นเราก็น่าจะไปตีตัวสุดท้ายก่อนเข้าตัวสุดท้ายก็ไปตรงนั้นเลยฮะ เดี๋ยวเราทำการไปเลยดีกว่านะครับผมไปด้วยความรวดเร็วเนาะ อันนี้คือท่านผู้ชมคิดว่าผมหาจากไหนเหรอ คือท่านผู้ชมต้องเข้า hardmode ก่อนนะครับมั้งนะ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องเข้าไป ถ้ำอะไปตรงไหนสักจุดนี่แหละฮะจนกว่าท่านผู้ชมจะได้เนี่ยคือฟาร์มนานไหมก็ถามว่านานไหมผม ตีแป๊บเดียวก็ได้แล้วอะนะฮะคืออยู่ดีไปแล้วโหคือแบบมัน warp ได้รัวๆเลยนะอันเนี้ยคือแบบ warp ดูดิไวมากเคลื่อนที่คือแบบไวสุดๆนี่ครับผมอ่ะก็เนี่ย ไวไหมล่ะท่านผู้ชมคิดดูคือแบบ ไม่ต้องทำอะไรเลยอะวิ่งอย่างเงี้ยพอจบเลยเนี่ย คือมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวอย่า เฮ้ยทำไมพวกมึงต้องมาเกิดด้วยวะเฮ้ยผมก็ไม่กล้าตีพวกมันไม่งั้นมันจะ ล้างบางกูไม่ได้ นี่นะครับที่จริงอะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ว่ามันจะเป็นแบบในเรื่องของว่ามันจะมีชายแก่นะครับผมอยู่ตรงเนี้ย นะครับมันจะไม่ได้เป็นตัวนี้นะอันนี้ก็คือผมฆ่าบอส ใน อะไรนะ hardmode แล้วอะ ทุกตัวนะครับยกเว้น ตัวอะไรนะ Moon Lord นะครับผมมันก็เลยไม่มีเนาะนี่ก็มันเนี่ยจะอยู่ไม่ด้านซ้ายก็ด้านขวานี่แหละครับ มันจะอยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาของ map นี่แหละฮะก็จะมีชายแก่คนนึงนะครับผมถ้าเราอยากจะตีบอสนะให้เราเตรียมให้พร้อมนะครับผมสร้าง arena ตรงนี้ก็ได้นะครับผมแล้วเราก็ไปคุยกับมันตอนดึกนะครับแล้วก็ตอบตกลงมันก็จะเรียกบอสไปให้เราทันทีนะครับแต่ถ้าเราอยากจะตีมันอีกครั้งหนึ่งก็อย่างที่บอกครับผมว่าเข้าไปในถ้ำได้เลยนะฮะเข้าไปในถ้ำปุ๊บแล้วก็ไปตีมอนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะ drop คือตอนนั้นน่ะมัน drop ง่ายมากเลยนะคือผมลงไปในถ้ำเพื่อจะไปหาของนี่แหละฮะและอยู่ดีๆมันก็ drop อ่ะคือตอนนั้นเขาก็บอกว่าคุณตีเป็นพันตัวนี่ยังไม่ drop เลยนะก็ ครั้งเดียวก็พอเหอะถ้ายังไม่อยากเสียเวลานี่ครับ เฮ้ยไม่กล้าตีว่ะเดี๋ยวโดนนี้มาขี้เกียจไปยุ่งกับมันคือมันแบบไม่ยอมเลิกง่ายๆนะท่านผู้ชม ตายซะ อ่ะต่อไปครับผมไปที่ Wall of Fate นั่นเองนะครับผมบอส Wall of Fate นะก็ เนี่ย ไกด์บูรูดอร์นี่ครับถามว่าไกด์บูรูดอร์เนี่ยหาจากไหนนะครับผมก็ ตอบเลยนะครับผมว่าหาจากนรกหาให้เราก็ขุดไปขุดยาวๆลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนรกเลยนะครับผมมันก็โหค่อนข้างขุดยาวนะแต่ว่าใช้เวลาก็ค่อนข้างนานแหละสำหรับคนตอนนั้นเนาะตอนนี้ก็ไม่น่าจะนานแล้ว แต่ถ้าใครมีสัตว์ขี่สลามเนี่ยก็น่าจะลงไวหน่อยนะอันนี้ คือไม่ drop ยังไงก็ไม่รู้นี่ครับผม let's go let's go ไม่กล้ากินว่ะไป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  ไปเลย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 ว้าไปเลยนั่นเอาจนได้ ลงไป ก็ลงไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึงนะครับ แล้วก็เราเนี่ยจะต้องไปตีมอนนะ มอน เป็นตัวอะไรสักอย่างนึงนี่แหละฮะเดี๋ยว จะ พาให้ท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่ามันจะเป็นตัวยังไง คือมันจะมี NPC อยู่ตรงขามันนี่ครับผม และท่านผู้ชมตีปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะ drop 100%เลยแหละฮะ ก็ อย่าให้มันตกลาวาไว้แล้วกันนะ ถ้าตกลาวาปุ๊บเนี่ยบอสเกิดทันทีนะ โดยที่ไม่ได้ตั้งตัวนะครับผม ก็ เดี๋ยวนะ ไอตัวนี้มันก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ คือ ไม่ได้ตั้งใจหามันก็มา ไหนวะ เฮ้ยออกมาลูกพ่อ ออกมา เดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมดูแค่รูปร่างหน้าตามันดีกว่านะครับ เนื่องจากว่าตัวจริงมันเนี่ยไม่หายากโคตรเลย ขนาดตัวแค่นี้มันยังหายากเลยแม่ม เนี่ยมันจะเป็นตัวอย่างนี้นะครับผม มันจะเป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับ แค่ว่ามันจะมีไกด์มาอยู่ด้านล่างขามันจะเกาะ ไกด์ไว้ ข้างขามันนั่นแหละฮะ ก็เอาง่ายๆก็เป็น NPC อ่ะอยู่ตรงขามันนี่ครับผมก็ให้ท่านผู้ชมฆ่าปุ๊บก็จะได้ที่เสกบอสมาแล้วให้ท่านผู้ชมนะครับผมเอาที่เสกบอสเนี่ย โยนลงลาวาไปเลยนะครับ อย่างเช่นผมจะโยนระเบิดลงลาวาเงี้ย เนี่ยเกิดเลยทันทีนะครับผมไปไกลเพื่อน ไอตัวนี้ทำผมแบบค้างบ่อยมาก เนื่องจากว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่า ค้างอ่ะ ก็ประมาณนี้เนี่ยฮะผมก็สร้าง arena ไว้ยาวๆหน่อยนะ ก็ แบบสร้างไปเลยอ่ะ ยาวๆเลยอ่ะเนี่ยครับอันนี้ก็ ตรงไหนวะเนี่ย ก็น่าจะเป็นตอนที่ผมฆ่ามันได้เนาะ ก็จะมีตรงนี้ นี่มาอีกแล้ว แม่มแม่มตายซะ ตายซะยิ่งดีอะนะ ก็ถ้าอยากจะหามันง่ายๆขึ้นเนี่ย ก็ทำการกดเข้าไปที่ Journey แล้วท่านผู้ชมก็น่าจะต้องปรับโหมดเป็น Journey ถ้าท่านผู้ชมอยากจะหา ก็ถ้าใครอยากจะเล่นโหมด Journey เนี่ย แต่ว่าอยาก ระดับแบบ master ก็มาปรับตรงนี้เอานะครับ ก็จะเป็นระดับ master แล้วนะฮะ ก็ ให้ท่านผู้ชมเปิดเนี่ยไปคูณ10ไปเลย นะ มันจะเกิดแบบเกิดจนคุณ lag ตายได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบอสก่อนเข้า hardmode นะครับผมฆ่า Wall of Flesh ปุ๊บเข้าเลยทันทีนะครับผมแต่ว่าผมก็ไม่รู้นะถ้าท่านผู้ชมจะฆ่าบอส Wall of Flesh ตัวแรกเลยเนี่ย มันจะ อันนี้ให้ท่านผู้ชมหรือเปล่า มันจะเข้า hardmode ให้ท่านผู้ชมเลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะครับผม ก็คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นการ บอสในช่วงของ hardmode แล้วนี่ครับผมก็ มี mod มากมายเลย แล้วก็มีอีเวนต์นะ มีอีเวนต์นะครับผม อีเวนต์มากมายโดยแบบ อีเวนต์แบบอีเวนต์ฮาโลวีนอะไรเงี้ยนะครับผม แล้วมันก็จะต้องตีนะ ถ้าท่านผู้ชมไม่ตีเนี่ย ท่านผู้ชมไม่ได้ดาบอันนี้นะ ดาบซินิตหรือเปล่า อันนี้มันอ่านว่าดาบอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าวิธีการทำมึงแบบ โคตรยากเลย แล้วก็ผมบอกให้นะครับ ผมว่า มันแบบยากอยู่ดาบเดียว มันก็คือ ดาบที่จะต้องใช้ส่วนผสมคือใช้หลายดาบมากกว่าจะทำมันได้อะ ซึ่งผมนั้นโคตรขี้เกียจนะครับผมก็เลยนี่แหละฮะ ได้ดาบซินิตมาแล้ว นะ อันนี้ก็คือผมเนี่ยสามารถโกงได้นะ เนี่ยผมเปิดอันนี้มาเนี่ย เปิดแล้วใช่ไหม เปิดแล้วให้ท่านผู้ชมเปิดตรงนี้ปึ๊บผมมีดาบซินิต2อันเลย เป็นไง มี2อันเลยนะ เนี่ยแยกได้ด้วย <laughs> เห็นไหมได้ดาบซินิต2อันเลยนี่ครับผมอันนี้ก็โกงอีกแล้วนะ เดี๋ยวแยกดิ แยกเพื่อนแยก ช่างมันไม่แยก ไม่แยกให้ตูไม่เป็นไร เก็บได้ด้วย สุดยอด นี่ครับ นี่แน่ คือส่วน craft ของมันเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรอะนะ อยู่ตรงไหนของตัวนะ นี่ ใช้ดาบประมาณนี้ เนี่ยครับ ตัวนี้ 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 อันเนี้ยที่ผมบอกเนี่ยยากสุดเลย ยากแบบ ขี้เกียจทำนะ คือเราจะต้องใช้ดาบอะไรบ้างก็ไม่รู้ จนทำเป็นอันนี้ แล้วก็ใช้ดาบอันนี้มาผสมกันเป็นอันใดอีกสักอย่างหนึ่ง แล้วก็ผสมกัน แล้วก็อันนี้ โอ้ คือแบบ ถามจริง ถามจริงเหอะ ส่วนนี้ก็จะต้องคือดาบเนี้ยท่านผู้ชมต้องเข้า hardmode ก่อน มันเข้าอยู่แล้วแหละ แล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องผ่าน อันนี้ฆ่า Moon Lord ให้ได้ซะก่อนนะครับ เมื่อเราฆ่า Moon Lord ได้เนี่ย เราก็ต้องหวัง drop ดาบจากมันก็คือดาบ2เล่มเนี่ย ดาบหาจากบนท้องฟ้า ดาบเริ่มต้นนะครับ ก็ถ้าใครเล่นตอนเริ่มต้นเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะว่า เก็บไว้ซะนะ เพราะว่าแร่ copper ทำไมมันไม่มีเลยวะ เห็นไหม คือผมเนี่ยเข้าไปนานมาก คือไม่เห็นแร่ copper เลย แล้วผมก็เลยไปหาเซิร์ฟอื่นไปก็ไม่มี จนเซิร์ฟสุดท้ายครับ แม่ มีแต่แร่ copper เลย ไม่มีแร่อย่างอื่นเลย ผมก็ ก็ได้ นั่นแหละฮะ ก็มีประมาณนั้นฮะ ก็วิธีการทำ อันนี้ก็ยากที่สุด ลองมาอันนี้นะ ลองมาอันนี้ ลองมาอันนี้ อันนี้เนี่ยวิธีการหาเนี่ยก็จะเป็นการ ไปที่ไหนสักที่หนึ่งอ่ะ มันจะมีแบบรูลงไปใช่ไหม แล้วมันก็จะมีถ้ำ ท่านผู้ชมตีเอา ท่านผู้ชมก็จะได้อันนี้มาเนี่ยครับ คือ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะได้มันมานะแบบ แบบไม่ต้องไปหาอะไรนู่นนี่นั่นก็ไปดูในคลิปคนอื่นเอานะแบบซีเทพอะไรเงี้ยแล้วก็หาตามเขานะก็ได้แล้วแค่นั้นจบ อันนี้ก็ไปผมก็ไปหาซีเทพมานะซึ่ง ผมไม่อยากจะให้มันหายไปมากเลยนี่ ดังนั้นก็ติด2อันไปเลยนี่ครับผม แม่คือกว่าจะได้มันมานะท่านผู้ชมยากมาก คือแบบคิดนานจัดๆนี่ครับ ก็อันนี้ก็นานจัดๆเหมือนกัน แม่นานโคตรด้วยอันนี้ดาบซีเด็ดที่เวลาตีเนี่ยก็จะมีดาบหลายเล่มออกมาจากกันนะ ว้าว ว้าว ถ้าตีเล็กๆแค่นี้ก็จะมีแค่นี้ถ้าสูงขึ้นไปก็โอ้โห โคตรโกงอะ ดาบเนี้ย โอ้โห โกงจัดๆนี่ครับ ใครมีดาบนี้ก็น่าจะ ไม่มีบอสอะไรที่สามารถฆ่าคุณลงได้แล้วแหละนี่ครับแต่ถ้าคุณโง่จริงๆก็ตายห่าแค่นั้นแหละฮะอ่ะก็บอสสำหรับ hardmode นะครับก็เพียงคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า มันจบแล้วนะครับผม อ่ะมันมีแค่เนี้ย มันจะมีอีกมันไม่น่ามีแล้วแหละเนาะก็เนี่ยบอสทั้งหมดก็จะมีประมาณเนี้ย อันนี้ไม่รู้ว่าทั้งหมดหรือเปล่านะแต่ว่า ผมหาได้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็บอส ประมาณนี้คือแบบ เก่งเกินอ่ะเราใจกัน ก็มีบางอันที่ตียากมากนี่ครับ บอสตัวสุดท้ายก็นี่แหละฮะมือหลอด อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะก็สวัสดีครับ